รถกระบะอเมริกันขนาดใหญ่จะได้รับการต้อนรับในญี่ปุ่นหรือไม่ ดูเหมือนว่า ฟอร์ด F หนึ่งห้าศูนย์ จะกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและญี่ปุ่น แต่คุณคิดว่ามันจะประสบความสำเร็จในตลาดญี่ปุ่นหรือไม่ มาพูดคุยกันเถอะ ในการเยือนญี่ปุ่นที่เต็มไปด้วยความหมายของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นซานาเอะ ทาคาอิจิได้แสดงความต้อนรับอย่างพิเศษ โดยนำรถกระบะ ฟอร์ด F หนึ่งห้าศูนย์ มาจอดโชว์หน้าพระราชวังอากาซากะกรุงโตเกียวรถกระบะขนาดใหญ่แบบอเมริกันนี้ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความเป็นเลิศของอเมริกากลายเป็นจุดศูนย์กลางของความสนใจ แต่คุณคิดว่ามันจะเข้ากับถนนแคบและคดเคี้ยวของญี่ปุ่นหรือไม่ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุดญี่ปุ่นกำลังพิจารณาซื้อรถกระบะ F หนึ่งห้าศูนย์ เพื่อใช้ในการตรวจสอบถนนและโครงสร้างพื้นฐานแม้ว่าจะมีข้อกังวลเกี่ยวกับขนาดของรถที่อาจส่งผลต่อการจราจร แต่นี่อาจเป็นเพียงการแสดงสัญญาณว่าญี่ปุ่นเต็มใจที่จะซื้อสินค้าจากสหรัฐมากขึ้นเพื่อตอบสนองคำเรียกร้องของทรัมป์ที่มีมานานว่าญี่ปุ่นซื้อรถยนต์จากสหรัฐไม่มากพอคุณคิดว่านี่เป็นการเล่นการเมืองหรือเป็นโอกาสทางธุรกิจที่แท้จริง ทรัมป์ได้ชมเชยรถกระบะ F หนึ่งห้าศูนย์ อย่างมาก โดยกล่าวว่ายอดเยี่ยมเลยเธอ ทาคาอิจิ มีรสนิยมที่ดีนั่นเป็นรถกระบะที่เจ๋งมากและจิมฟาลี่ซีอีโอของฟอร์ดได้โพสต์วิดีโอความคิดเห็นของทรัมป์พร้อมข้อความขอบคุณ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าฟอร์ดยินดีกับความสนใจนี้ แต่คุณคิดว่ายอดขายจะเพิ่มขึ้นจริงหรือไม่ แต่คุณรู้ไหมว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ผู้คนนิยมรถยนต์ขนาดเล็กและประหยัดกว่ารถกระบะขนาดใหญ่อาจไม่เหมาะกับถนนและพื้นที่จอดรถของญี่ปุ่น เหตุผลนี้ทำให้นักวิเคราะห์บางคนเชื่อว่าโอกาสที่ผู้บริโภคญี่ปุ่นจะซื้อรถกระบะ F หนึ่งห้าศูนย์ น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณเห็นด้วยกับความคิดนี้หรือไม่ อีริก กอร์ดอน ศาสตราจารย์จาก Ross School of Business มหาวิทยาลัยมิชิแกนกล่าวว่าการซื้อรถ F หนึ่งห้าศูนย์ นี้จะมีผลกระทบเชิงสัญลักษณ์มากกว่าผลกระทบทางการเงิน แต่คุณคิดว่าฟอร์ดจะสามารถใช้โอกาสนี้เพื่อขยายตลาดในญี่ปุ่นหรือไม่ คำถามสุดท้ายคุณคิดว่าการแสดงรถกระบะ F หนึ่งห้าศูนย์ ในญี่ปุ่นเป็นเพียงการเล่นการเมืองหรือเป็นโอกาสทางธุรกิจที่แท้จริง มาพูดคุยกันในแผงความคิดเห็นเถอะ